โอ้ ดูครับ รถโบราณครับผม คลาสสิกคลาสสิก อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะเอาไอ้เครื่องปิกอัพอะ เครื่องนิสสันมาวางอันเนี่ยมันเป็นรถคลาสสิกครับเป็นของ เพื่อนวดข้าวนี่ ก็ ไม่ค่อยจะมีแล้วครับ ทุกวันนี้ก็รถเกี่ยวหมดครับ นี่ จริงๆครับ แล้วคลุมอันนี้ไว้มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว เนี่ยกำลังจะนวดเดี๋ยวนวดข้าวเสร็จเดี๋ยวจะส่องให้ดูใหม่ฮะ นี่ครับดูรูปทรงรูปทรง เดี๋ยวเลย เฮ้ยมาลาตี นี่
ไก่โมเลยไก่โมนี่เนี่ยกูจนพายมาดิ
นุไก่มาเนี่ยซะนุถอบเลย
นี่อะที่ ได้ร้อยโอ้ ไม่พอไปซื้อใหม่
โอ้พาดาวไม่เอาออกเลย ตามอยู่ทางเงี้ยใจมือเคยเลย
เอ้ยมึงเบิ่งดิขนาดแต่บ้านแท้เงี้ยก็จะมึงเคยเลยว่าป้าโอ้ยต่อ โอ้ยสบายมาก ดูตรองดูตรองดู
กลองตุเลยด่าตรอยเนี่ย
ตรองดูตรองดู ออกนอกไปอีก โอ้ ดู
ว่า
นี่โม
ไอ้ตา
ไปที่
คุณพายาสระผมไม่หนึ่ง ฉันไม่เอาตังค์ได้อย่างเงี้ยฉันเอาข้าวก่อนนะ ว่าแต่คุณค่าได้เลยหรอก
เวลาไปที่นู่น ลองดู กำลังดีกำลังดี โตโตขึ้นตรงอ่ะ
นี่แหละนี่
แต่ให้นี่
ตรงนี้แหละพอแล้ว
เดี๋ยวนะ
ฮะ
แค่นี้นะ
อ๋อเมื่อกี้ก็เสร็จไปกองหนึ่งแล้วครับไป20ถุง 20ถุงปุ๋ยครับ อ๋อเหลืออีกกองหนึ่งครับประมาณ10กว่าถุงปุ๋ยครับ เรียบร้อยฮะ คลาสสิกมากเลยครับ เอาเครื่องนิสสันมาใส่ ไอ้โครงรถไม่รู้โครงรถยี่ห้ออะไรนะ ก็ใครรู้ใครได้ดูก็ถ้ารู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีครับอยากรู้มากเลยเนี่ย โอเคครับจบงานแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ